วัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับปัทมาบิวตี้รีวิวนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวแบตตาเลี่ยนกันนะคะ แบตตาเลี่ยนรุ่น KATANA นะคะ นี่รุ่นนี้ นี่ตัวสีน้ำเงินนะคะ ของ Xilda ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ ของแต่ละซีรีส์เลยทีเดียว ก็จะมีบอกว่าซีรีส์นี้มีอะไรบ้าง ก็จะเป็นคู่มือทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็วิธีใช้คร่าวๆเนาะ ถ้าลูกค้านะคะนี่ต้องการรับประกันมีที่สแกนนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะสแกนเพื่อลงทะเบียนนะคะ ประกันสินค้านะคะ แล้วก็ serial number นะคะเขาจะให้กรอก serial number ก็จะมีอยู่ที่ด้านขวาล่างของกล่องนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตปิดไว้ก่อน หน้าตาในกล่องก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีน้ำมันจักรนะคะ นี่น้ำมันจักร แล้วก็มีที่ตัดเนาะ ก็จะมี หวีข้างนอกภาษาอังกฤษนี่ก็จะมีหวีอันนึง แล้วก็ถ้าเปิดตรงนี้ขึ้นมา ก็จะมีฟันรองนะคะ ฟันรองตัวนี้เนี่ยจะได้ถึง 8 ชิ้นด้วยกัน ต้องบอกก่อนว่าบางรุ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้คู่มือสีขาวแบบนี้เนาะ เพราะว่าอันใหม่ๆบางทีก็จะมีรุ่นที่เป็นแบบว่าเป็นการ์ดสีดำอย่างเดียวก็มีให้ใช้ QR ดาวน์โหลดเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีลูกค้าก็อย่าตกใจนะคะ ถ้าเกิดในรีวิวมีคู่มือสีขาวตัวนี้มาให้แต่แบบว่า บางทีบางรุ่นก็จะได้ตัวการ์ดสีดำอย่างนี้ไปแทน นี่เป็นการ์ดดำอย่างนี้ก็มีนะคะ ก็แล้วแต่ล็อตเนาะว่าจะสามารถดาวน์โหลดใช้ QR นี้ค่ะ ดาวน์โหลดคู่มือสีขาวอันนี้ได้นะคะ เหมือนกันค่ะ ฟันรองได้เบอร์อะไรบ้าง จะมี 8 ชิ้นด้วยกันนะคะ อันนี้มีเบอร์ 0.5 ใช่ไหมคะ เบอร์ 0.5 เบอร์ 1 แล้วก็มา 1.5 เนาะ แล้วก็มีเบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 แล้วก็จะเป็น 6 กับ 8 ค่ะ ก็อุปกรณ์ตัว body ก็จะเป็นตัวสีฟ้าเนาะ รุ่นนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ KATANA สีฟ้า ทั้งเซตนี้นะคะ ทั้งหมด 1,800 บาทค่ะ ทั้งเซตนี้นะคะ 1,800 บาทค่ะ โอเค แล้วก็มาดูตัว body กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเนาะปรับฟันเฟืองตรงนี้ของระยะของฟันของเขานะคะ อยู่ที่ 0.4 ถึง 1.5 ค่ะ แล้วก็อันนี้คือที่เปิดปิดนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือที่ไขปรับนะคะ มอเตอร์ได้ เพราะว่าอันนี้นะคะ รุ่นนี้ของเขาก็จะคือรุ่น magnetic เนาะ magnetic ก็คือกำลังของเขาเนี่ยค่ะ จะไม่สูง แต่ว่าเขาจะเน้นความเร็วนะคะ คือจะตัดได้เร็วเหมาะสำหรับผมเส้นเล็กไม่เปียกน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตัดลื่นตัดง่ายใช้ความเร็วใช่ค่ะ คือถ้าสายเร็วๆเนี่ยคือรุ่นนี้เหมาะเลย สายนะคะ ยาว 4 เมตร เดี๋ยวเรามาทดลองไฟกันนะคะ ก็ลองเปิดเครื่องดูนะคะ น้ำหนักนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 457 กรัมนะคะ ก็คือไม่หนักมากไปนะคะ ก็โอเคกำลังดีค่ะ เสียงก็ อาจจะดังกว่าตัวกุนโตะนิดนึงนะ ถ้าเทียบคนละมอเตอร์กันอาจจะมีส่วนนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ แต่โดยรวมก็โอเคค่ะ ถือว่ากำลังโอเคเลย เดี๋ยวลองมาใส่ฟันรองดูเนาะ แล้วก็กดลงไปนะคะ นี่ก็จะเข้าล็อกพอดีอย่างนี้นะคะนี่ก็จะเป็นเวลาถอดนะคะก็คือกดตรงแป้นตรงนี้ออกนะคะก็เวลาถอดก็ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าแป้นพวกนี้อาจจะหักได้ง่ายเนาะก็อาจจะต้องแกะอย่างระมัดระวังเพราะว่าตัวรับประกันเนี่ยเรารับประกันแต่มอเตอร์นะไม่ได้รับประกันพวก body หรือว่าฟันรองแต่ว่าถามว่าสามารถสั่งอะไรจากร้านเราได้เนาะสมมติแบบแป้นหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสั่งได้แต่ว่าเป็น
Okay.
pre-order นะคะก็คือสั่งมาแล้วเดี๋ยวร้านเราจัดหาให้นั่นเองโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะของรุ่น Katana นะคะในราคา 1,800 บาทนั่นเองจบแล้วค่ะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะร้านปัทมาบิวตี้นะคะแล้วก็เราจะมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ข้างล่างนะคะสั่งซื้อได้ทางออนไลน์แล้วก็หน้าร้านเลย บ๊ายบาย อย่าลืมนี่กด subscribe นะคะตรงนี้เอาไว้นะคะช่อง Channel ปัทมาบิวตี้นะคะ Facebook หรือว่า Shopee หรือว่าทุกช่องทางนะคะกดติดตามร้านไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ร้านด้วยนะเราจะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะคะเนาะเราอาจจะแบบแอบแจกส่วนลดเอาไว้ให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องติดตามนะคะที่เพจเราแล้วก็ที่ Channel ของเรานะคะปัทมาบิวตี้ค่ะบ๊ายบาย